สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่องมูตาฟูกัสกันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวของลีโน่เด็กหนุ่มกำพร้าผู้อาศัยอยู่ในดาร์กมินซิตี้นครแห่งความเสื่อมทรามที่เต็มไปด้วยเหล่าแก๊งสเตอร์และสิ่งโสมม ซึ่งถึงแม้ว่าลีโน่เขาจะไม่ได้ชอบเมืองนี้มากเท่าไหร่นัก แต่เขาก็หนีไปไหนไม่ได้และต้องใช้ชีวิตอันแสนน่าเบื่อไปวันๆอย่างไร้หวัง โดยลีโน่เขาอาศัยอยู่กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิน เจ้าหัวกะโหลกจอมแสบที่มักจะตัวติดอยู่กับเขาเสมอ แถมลีโน่เขายังมีงานอดิเรกสุดแปลกอย่างการสะสมพวกแมงสาบเอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วยกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่ลีโน่เขากำลังขับรถไปส่งพิซซ่าเหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้น ระหว่างทางเขาก็ได้บังเอิญไปพบเข้ากับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง ที่สวยโดนใจจนทำเอาลีโน่ที่ละสายตาไม่ได้ ถูกรถบรรทุกชนจนได้รับบาดเจ็บ และต้องถูกไล่ออกจากงานหนำซ้ำด้วยความที่ผู้คนกลัวว่าหัวของวินจะทำไฟไหม้ มันจึงทำให้ลีโน่เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ต้องหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน แถมอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้ลีโน่เขาฝันเห็นภาพอันน่ากลัว ที่มีหมาสีดำท่าทางดุร้ายตัวหนึ่งได้พุ่งกระโจนเข้ามาทำร้ายเขาอย่างบ้าคลั่ง หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่วินเขากำลังกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของลีโน่อยู่นั้น จู่ๆวิลลี่เพื่อนอีกคนหนึ่งของพวกเขาก็ได้แวะมาหาที่ห้อง พร้อมกับได้พูดชวนให้ทุกคนออกไปหาอะไรกินข้างนอกด้วยกันทว่าพอออกมาข้างนอกได้ไม่นาน ทางลีโน่เขาก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ ที่เงาของผู้คนนั้นได้กลายเป็นภาพสัตว์ประหลาดอันน่ากลัวชวนสยอง แต่ทว่าด้วยความที่ลีโน่เขาเห็นเงาประหลาดพวกนี้แค่เพียงคนเดียว มันเลยทำให้เขาคิดว่าภาพที่เห็นมันน่าจะเป็นผลกระทบจากอุบัติเหตุรถชนก่อนหน้านี้ก็เป็นได้ กระทั่งพอมาถึงร้านอาหารลีโน่เขาก็ได้พบกับหญิงสาวปริศนาคนเดิมอีกครั้ง ทว่าทันทีที่ลีโน่เขาเห็นว่าหญิงสาวปริศนาเธอเหมือนจะจำเขาได้ ลีโน่ที่เขินเขาก็รีบเช็คบิลและพาเพื่อนๆเดินหนีออกจากร้านไปดื้อๆซะอย่างนั้น แต่ทว่าหลังออกจากร้านมาได้ไม่นาน ลีโน่เขาก็ได้สังเกตเห็นเหล่าชายชุดดำกลุ่มหนึ่งที่ได้แอบสะกดรอยตามพวกเขามาได้สักระยะ ซึ่งพอสถานการณ์ชักเริ่มไม่ดี พวกลีโน่ก็ได้เข้าไปซัดกับพวกชายชุดดำและได้รีบพากันโกยอ้าวหนีเอาตัวรอดกระทั่งตกดึกในคืนเดียวกันนั่นเอง เหล่าชายชุดดำที่มาพร้อมกับพวกตำรวจอาวุธครบมือ พวกเขาก็ได้พากันยกโขยงบุกเข้ามาถล่มบ้านของพวกลีโน่อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว และซึ่งถึงแม้ว่าวินกับลีโน่พวกเขาจะยังไม่เข้าใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมากเท่าไหร่นัก แต่ด้วยสัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่ถูกจุดขึ้น มันก็ทำให้ลีโน่เขาสามารถรับมือกับพวกตำรวจได้อย่างสูสี ก่อนที่เขานั้นจะได้มาสังเกตเห็นทีหลัง ว่าพวกตำรวจที่เขากำลังสู้อยู่ด้วยนั้น มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกันกับเขา และซึ่งถึงแม้ว่าลีโน่เขาพอที่จะสามารถสู้กับพวกตำรวจไหว แต่ด้วยจำนวนที่ต่างกันมากเกินไป มันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว พวกลีโน่ก็จำเป็นที่จะต้องพากันหนีตายลงไปซ่อนตัวอยู่ในท่อน้ำอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยเหตุที่ทำให้พวกชายชุดดำต้องทุ่มกำลังในการจับตัวลีโน่มากขนาดนี้นั้น มันก็เป็นเพราะพวกเขารู้ถึงความจริงอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ในตัวของลีโน่ ซึ่งพวกเขามองว่าลีโน่ก็เป็นเหมือนกับระเบิดเวลา ที่พวกเขามีแต่จะต้องกำจัดทิ้งเท่านั้น หลังจากนั้นตัวหนังก็จะได้ตัดสลับมาให้เราเห็นกับเหล่านักมวยปล้ำกลุ่มหนึ่งที่แท้จริงแล้วพวกเขาก็คือเหล่าผู้พิทักษ์ที่คอยต่อสู้อยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์เพื่อปกป้องโลกจากภัยร้ายมาอย่างช้านานโดยเหล่าผู้พิทักษ์พวกเขาเชื่อกันว่าถ้าหากถึงเวลาที่โลกต้องการพวกเขาอีกครั้งสัญลักษณ์แมงสาบตามบัญญัติจะได้ปรากฏขึ้นและด้วยความที่พวกเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงพวกเขาจึงเลือกที่จะใช้มวยปล้ำในการปลอมตัวและฝึกฝนร่างกายเพื่อขจัดความเบื่อหน่ายจากช่วงเวลาที่เกิดจากความสงบสุขซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองทางด้านของพวกชายชุดดำพวกมันก็สามารถหาตัวแม่ของลีโน่จนพบและได้จับเธอมาเค้นถามข้อมูลทุกอย่างที่เธอรู้เกี่ยวกับลีโน่แต่ไม่ว่าพวกชายชุดดำจะใช้ไม้ไหนหรือทรมานเธอมากเท่าไหร่แม่ของลีโน่เธอก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรถึงลีโน่ลูกรักของเธอเลยแม้แต่น้อยจนในท้ายที่สุดแม่ของลีโน่เธอก็ต้องยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องความลับของลูกเธอเอาไว้ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นทางพวกลีโน่ที่หนีเอาชีวิตรอดมาได้พวกเขาก็จำใจที่จะต้องพากันระเห็จไปซ่อนตัวอยู่ในย่านสลัมสุดซามที่เต็มไปด้วยเหล่าแก๊งสเตอร์แต่ทว่าสำหรับผู้ก่อการร้ายมือใหม่อย่างพวกเขามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นักเพราะการที่พวกเขาทั้งสองย้ายมาซุกหัวนอนที่นี่มันก็ทำให้พวกเขามั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าพวกตำรวจจะไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายในเขตอาชญากรรมอย่างนี้แน่นอนแม้ว่านั่นมันจะต้องแลกมากับการที่พวกเขาต้องอยู่อย่างสงบปากสงบคำเพื่อไม่ให้ตกเป็นจุดสนใจและถูกพวกแก๊งสเตอร์ฆ่าแต่ทว่าทุกอย่างมันกลับไม่ได้เป็นไปในแบบที่ลีโน่เขาคิดเอาไว้เพราะในเวลาเพียงไม่นานพวกชายชุดดำก็ตามสืบจนรู้ที่กบดานของพวกเขาและได้พากันบุกมายังสลัมที่พวกลีโน่ซ่อนตัวอยู่ทว่าทันทีที่พวกชายชุดดำเข้ามาถึงเหล่าแก๊งสเตอร์เจ้าถิ่นที่เหม็นหน้าพวกตำรวจอยู่แล้วพวกเขาก็ได้เข้าไปหาเรื่องพวกชายชุดดำจนมันได้เกิดเป็นสงครามระหว่างสองฝ่ายที่พวกตำรวจนั้นถูกชาวแก๊งลุมเล่นซะยับจนต้องพากันถอยหนีกลับไปตั้งหลักทว่าในขณะที่เหล่าแก๊งสเตอร์กำลังจะกำจัดพวกชายชุดดำที่เหลืออยู่นั้นพวกเขาก็ได้พบเข้ากับภาพอันน่าเหลือเชื่อที่ซากศพของชายชุดดำคนหนึ่งมันได้กลายร่างไปเป็นสิ่งมีชีวิตสุดประหลาดที่เพียงตวัดหนวดแค่เพียงครั้งเดียวมันก็สามารถฆ่าเหล่าแก๊งสเตอร์ลงได้ทั้งกลุ่มซึ่งทันทีที่ลีโน่เขาเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขานึกออกขึ้นมาทันทีว่าเจ้าสัตว์ประหลาดของพวกชายชุดดำนั้นมันมีรูปร่างคล้ายกับเงาที่เขาเคยเห็นเมื่อก่อนหน้านี้กระทั่งในขณะที่ลีโน่กับวินพวกเขากำลังจะฉวยโอกาสช่วงชุลมุนหนีกันอยู่นั้นจู่ๆเหล่าชายชุดดำที่วนกลับมาก็ได้บังเอิญมาเจอกับพวกเขาเข้าซึ่งนั่นมันก็ทำให้พวกลีโน่จำเป็นที่จะต้องรีบพากันหนีตายจนมันได้เกิดเป็นการไล่ล่าที่เล่นทำเอาทั่วทั้งเมืองวุ่นวายไปหมดกว่าที่พวกลีโน่จะสามารถสลัดพวกชายชุดดำพ้นและพากันหนีเอาตัวรอดไปได้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันได้สร้างความแค้นใจให้กับพวกชายชุดดำเป็นอย่างมากที่พวกเขาปล่อยให้เด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกลีโน่หลุดมือไปได้อีกครั้งและเพื่อเป็นการยุติปัญหาที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดทางหัวหน้าของพวกชายชุดดำเขาจึงได้สั่งให้เพิ่มกำลังในการออกค้นหาพวกลีโน่เป็นเท่าตัวทว่าในเวลาเดียวกันนั้นเองเหล่านักมวยปล้ำที่เห็นข่าวของพวกลีโน่ในทีวีและพบเข้ากับภาพแมงสาบที่ได้ปรากฏขึ้นมันก็ทำให้พวกเขารู้ได้โดยทันทีว่าเวลาที่พวกเขาจะต้องออกโรงปกป้องโลกได้มาถึงแล้ว ตัดสลับกลับมาที่ทางด้านของพวกลีโน่หลังจากที่พวกเขาก่อเรื่องไว้มากมายและโดนหมายหัวว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหน้าของพวกเขาก็ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วทั้งประเทศจนทำให้ชีวิตของพวกเขาทั้งสองพลิกผันและต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆทว่าในขณะที่พวกลีโน่กำลังจะลอบเข้าไปหาอะไรกินในร้านอาหารอยู่นั้นลีโน่เขาก็ได้บังเอิญไปพบเข้ากับหญิงสาวปริศนาคนเดิมที่พอเมื่อเธอเห็นเขาเธอก็ได้ชวนให้พวกลีโน่มานั่งด้วยกันโดยที่เธอนั้นไม่ได้รู้สึกกังวลหรือกลัวพวกลีโน่ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเลยแม้แต่น้อยซึ่งถึงแม้ว่าวินเขาจะรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างแต่ลีโน่ที่ใช้กระนำชีวิตเขากลับไม่ได้สนใจคำเตือนของวินและเลือกที่จะไว้ใจเธอคนนี้พร้อมกับได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับพวกเขาให้เธอฟังและถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่หญิงสาวปริศนาเธอได้คุยกับลีโน่แต่เธอก็เชื่ออย่างหมดใจว่าลีโน่กับวินจะต้องไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเหมือนอย่างที่ข่าวบอกอย่างแน่นอนซึ่งเพื่อเป็นการแสดงถึงความบริสุทธิ์ทางหญิงสาวปริศนาเธอจึงได้พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้พวกลีโน่ยอมมอบตัวแต่ทว่าในขณะที่ลีโน่เขากำลังรู้สึกถึงพิรุธอะไรบางอย่างจู่ๆเหล่าชายชุดดำมันก็ได้โผล่ออกมาทำร้ายวินและจับตัวเขาไปซึ่งนั่นมันก็ทำให้ความจริงได้ปรากฏว่าแท้จริงแล้วหญิงสาวปริศนาคนนี้เธอมีชื่อว่าลูน่าและเธอเองก็เป็นหนึ่งในพวกชายชุดดำที่ถูกส่งมาเป็นเหยื่อล่อเพื่อใช้จูงจมูกลีโน่ให้เดินตามเกมที่พวกชายชุดดำวางแผนเอาไว้ซึ่งพอลีโน่รู้ว่าถูกหักหลังเขาที่จนตรอกก็ได้พุ่งเข้าไปปาดคอพวกชายชุดดำอย่างบ้าคลั่งแต่ทว่าก็น่าเศร้าที่ถึงแม้ลีโน่เขาจะแข็งแกร่งมากสักแค่ไหนแต่สุดท้ายเขาก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับสัตว์ประหลาดของพวกชายชุดดำและถูกพวกมันจับตัวไปในที่สุด หลังจากนั้นเมื่อลีโน่เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาก็ได้โผล่มาอยู่ในศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งและพบเข้ากับมิสเตอร์เคตาเฒ่าปริศนาที่ได้เกณฑ์เหล่านักวิทยาศาสตร์หัวกะทิมากมายมารวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวจะทำการทดลองอะไรบางอย่างโดยมีลีโน่เป็นเหยื่อในการทดลองซึ่งณที่แห่งนั้นมันก็ทำให้ลีโน่เขาได้รู้ถึงความลับสุดช็อกถึงเรื่องที่ว่าตัวเขานั้นคือสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆบนโลกโดยมิสเตอร์เคเขาได้เล่าว่าทั้งตัวเขาและลีโน่นั้นคือสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่ามาโชเผ่าพันธุ์ผู้แข็งแกร่งที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นจากสสารมืดของจักรวาลและเหตุที่ทำให้ลีโน่เขามีเลือดของเผ่ามาโชไหลเวียนอยู่นั้นมันก็เป็นเพราะในอดีตพ่อของลีโน่เองก็เป็นมาโชที่เป็นหนึ่งในพวกของชายชุดดำเช่นกันแต่ทว่าพอเวลาผ่านไปพ่อผู้ใฝ่ต่ำของลีโน่เขาก็ได้ฝ่าฝืนกฎต้องห้ามโดยการแอบไปรักกับแม่ของลีโน่ที่เป็นมนุษย์จนทำให้เกิดเป็นสายพันธุ์เลือดผสมที่ผิดพลาดอย่างลีโน่ขึ้นมาหลังสิ้นประโยคนั้นมิสเตอร์เคเขาก็ได้พูดปั่นหัวให้ลีโน่ลงมือฆ่าวินทิ้งซะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์และหวนคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงอย่างสมบูรณ์และเพื่อทำให้เผ่ามาโชที่ดำรงอยู่ได้ด้วยพลังงานลบสามารถคงอำนาจอยู่ต่อไปได้ทางมิสเตอร์เคเขาจึงวางแผนที่จะเปลี่ยนโลกให้กลายไปเป็นสนามเด็กเล่นของเหล่าอาชญากรที่มีทรัพยากรอย่างพลังงานลบมากมายให้พวกมันสามารถกอบโกยได้อย่างไม่จำกัดแถมพอเมื่อมิสเตอร์เคเขาสามารถปั่นหัวลีโน่จนเริ่มสติแตกเขาก็ได้ส่งลูน่าที่เป็นลูกสาวของเขาไปพูดเป่าหูลีโน่อีกต่อหนึ่งจนในท้ายที่สุดลีโน่ที่ทนไม่ไหวเขาก็ช็อกจนหมดสติไป ซึ่งจากการที่ลูน่าเธอได้เฝ้าติดตามดูชีวิตพวกลีโน่มาสักระยะหนึ่งมันก็ทำให้เธอเกิดนึกสงสัยขึ้นมาว่าทำไมลีโน่เขาถึงสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกภายนอกได้ทั้งๆที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเธอมักจะถูกพ่อสอนอยู่เสมอว่าเธอนั้นจะไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ในโลกภายนอกได้เพราะพวกมนุษย์จะไม่มีวันยอมรับในตัวลูกผสมมาโชอย่างเธอตัดสลับกลับมาที่ทางด้านของลีโน่ทันทีที่เขากลับมาเจอวินที่ห้องขังเขาที่สติยังไม่กลับมาก็ได้ลงมือทำร้ายวินอย่างไม่ลังเลแต่ทว่าก่อนที่วินเขาจะสิ้นใจลงทันทีที่ลีโน่เขาได้ยินวินเรียกว่าเพื่อนมันก็ทำให้เขาเรียกสติตัวเองกลับคืนมาได้อีกครั้งซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ลีโน่เขารู้สึกผิดเป็นอย่างมากและถึงแม้ในตอนนี้ลีโน่เขาจะยังไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แต่เขาก็เลือกที่จะฝืนใช้พลังของตัวเองในการแหกคุกหนีซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเองเหล่านักมวยปล้ำที่ได้ตามแมงสาบของลีโน่มาจนถึงศูนย์วิจัยพวกเขาก็ได้พากันบุกเข้าไปซัดกับพวกชายชุดดำเพื่อชิงตัวลีโน่ออกมาแต่ทว่าก่อนที่พวกเขาทั้งสองฝ่ายจะได้ทำความรู้จักกันทางลีโน่เขาก็ดันมาหมดสติไปซะก่อนและก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะไม่ได้มีแต่พวกนักมวยปล้ำเท่านั้นที่กำลังสร้างปัญหาให้กับมิสเตอร์เคเพราะทันทีที่เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นมันก็ได้มีนักวิทยาศาสตร์เฒ่าคนหนึ่งฉวยโอกาสนี้ซัดรปภ.และหนีออกไปกับพวกนักมวยปล้ำด้วยอีกคนหนึ่ง หลังจากนั้นตัวหนังก็จะได้ตัดภาพมาให้เราเห็นกับความฝันของลีโน่ที่พ่อของเขานั้นได้โผล่ออกมาพูดให้ลีโน่ตระหนักรู้ถึงความรักที่พ่อกับแม่มีให้ต่อเขาโดยพ่อของลีโน่เขาได้อธิบายว่าเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่ต้องทิ้งลีโน่ไปนั้นมันก็เป็นเพราะพวกเขาต้องการที่จะซ่อนลีโน่ให้พ้นจากคนในองค์กรซึ่งแม่ของลีโน่เธอเองก็รักลีโน่มากจนยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องเขาเอาไว้และถึงแม้ที่ผ่านมาลีโน่เขาจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอดแต่ความจริงแล้วพ่อของลีโน่เขาไม่เคยห่างลีโน่ไปไหนไกลเลยเพราะเจ้าหมาสีดำกับเงาปริศนาที่ลีโน่เห็นก่อนหน้านี้มันก็คือพ่อของเขาที่คอยมาปกป้องอยู่ไกลๆหลังสิ้นประโยคนั้นพ่อของลีโน่เขาก็ได้เล่าถึงธาตุแท้ของพวกมาโชให้ลีโน่ฟังว่าพวกมาโชนั้นมันคือสิ่งมีชีวิตสุดชั่วร้ายที่ได้แทรกซึมเข้ามายังโลกและเหตุที่ทำให้พวกมันทรงอำนาจมากขนาดนี้ในเวลาอันสั้นมันก็เป็นเพราะพวกมันได้ทำข้อตกลงกับเหล่ามนุษย์โลภที่กระหายในอำนาจเพื่อแลกกับการได้กุมบังเหียนในการปรับเปลี่ยนกฎหมายและโครงสร้างสังคมได้ตามใจชอบทว่าถึงอย่างนั้นพวกมาโชก็ยังคงไม่ไว้ใจพวกมนุษย์พวกมันจึงคิดที่จะขยายอำนาจด้วยการสร้างเหล่าเด็กเลือดผสมที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีขึ้นมาซึ่งในเวลานั้นผลผลิตจากรักต้องห้ามอย่างลีโน่ก็ได้เกิดขึ้นและถึงแม้ลีโน่เขาจะถูกตีตาว่าเป็นผลงานที่ผิดพลาดเพราะมีอารมณ์อ่อนไหวเหมือนกับมนุษย์มากเกินไปแต่พ่อของลีโน่เขาก็เชื่อมั่นอย่างหมดใจว่าพลังของลูกเขามันจะช่วยปกป้องและคอยดูแลให้ทุกชีวิตบนโลกดำรงอยู่ได้อย่างสันติ หลังจากนั้นในเช้าวันต่อมาเมื่อลีโน่เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาก็ได้โผล่มาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่เหล่านักมวยปล้ำกับตาเฒ่าวิทยาศาสตร์ได้ใช้มันเป็นที่กบดานสำหรับสร้างอาวุธลับอะไรบางอย่างขึ้นมาแต่ทว่าด้วยความที่พวกลีโน่ยังไม่ไว้ใจพวกนักมวยปล้ำเท่าไหร่นักมันจึงทำให้เขากับวินเลือกที่จะพากันหนีโดยยังไม่ทันได้รู้จักกับเหล่านักมวยปล้ำเลยด้วยซ้ำและจากเรื่องวุ่นๆทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นมันก็ได้ทำให้ทั่วทั้งเมืองตกอยู่ในความโกลาหลไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเหล่าชายชุดดำที่กำลังออกตามหาพวกลีโน่ หรือเหล่านักมวยปล้ำที่ร่วมมือกับเหล่าแก๊งสเตอร์เปิดศึกกับพวกตำรวจ ส่วนทางด้านของพวกลีโน่ที่เบื่อหน่ายกับเรื่องวุ่นวายทั้งหมดเต็มทน พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เม็กซิโก เพื่อยุติปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทว่าก่อนจะออกเดินทางลีโน่ที่ดันรู้สึกเป็นห่วงวิลลี่ขึ้นมา เขาก็ได้โทรไปบอกลาวิลลี่ โดยที่พวกเขานั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่า ในตอนนี้วิลลี่เขากำลังถูกพวกชายชุดดำคนหนึ่งบังคับให้พูดตามที่มันสั่ง เพื่อล่อให้พวกลีโน่โผล่หัวออกมาจากที่ซ่อน และเป็นฝ่ายเดินเข้ามาติดกับดักที่มันวางเอาไว้ ซึ่งทันทีที่พวกลีโน่รู้สึกถึงสิ่งไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้น พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปหาวิลลี่ที่ดาร์กมินซิตี้อีกครั้ง และก็แน่นอนว่าทันทีที่พวกลีโน่มาถึงยังบ้านของวิลลี่ ไอ้เจ้าชายชุดดำที่ซุ่มรออยู่ มันก็ไม่รอช้าที่จะลั่นไกปืนใส่พวกลีโน่ในทันที แต่ทว่ามันก็ดันยิงพลาดไปโดนกระบาลของเหล่าแก๊งสเตอร์คนหนึ่งเข้า ซึ่งไอ้เจ้ากระสุนนัดนั้น มันก็ทำให้เหล่าแก๊งสเตอร์พากันลุกฮือคว้าปืนมายิงถล่มใส่ไอ้เจ้าชายชุดดำกันอย่างบ้าคลั่ง ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังเลือดเข้าตา เหล่านักมวยปล้ำพวกเขาก็ได้ฉวยโอกาสนั้นทำการปล่อยจรวดขึ้นฟ้า จนมันได้สะกดสายตาผู้คนไปทั่วทั้งเมือง กระทั่งพอจรวดได้ระเบิดออก มันก็ได้เปลี่ยนให้สภาพอากาศของเมืองดาร์กมินซิตี้ถูกปกคลุมไปด้วยความหนาวเหน็บ จนทำให้พวกมาโชที่แพ้อากาศเย็น ถูกจับแช่แข็งโดยไม่สามารถขัดขืนเหล่ามนุษย์ได้เลยแม้แต่น้อย ซึ่งก็แน่นอนว่าลีโน่เขาเองก็ได้รับผลกระทบนี้ด้วยเช่นกัน แต่ทว่าในขณะที่ลีโน่เขากำลังจะหมดสติไป จู่ๆลูน่าเธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาคว้าเอาลีโน่เข้าไปจูบ ก่อนที่เธอนั้นจะได้กล่าวขอบคุณต่อลีโน่ที่เขาได้แสดงให้เธอเห็นว่าลูกผสมมาโชอย่างเธอนั้นก็สามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ และไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงานลบอันแสนขมขื่นทว่าในขณะที่ทุกคนไม่ทันได้ระวังตัวไอ้เจ้าหัวหน้าของพวกชายชุดดำมันก็ได้โผล่ออกมาจับพวกเขาทั้งสองแยกออกจากกัน จนทำให้ลีโน่เขาจำเป็นที่จะต้องพุ่งเข้าไปซัดกับมันเพื่อช่วยชีวิตลูน่าเอาไว้ แต่ทว่าด้วยสภาพอันสะบักสะบอมบวกกับอากาศเย็นที่เป็นจุดอ่อน มันจึงทำให้ลีโน่เขากลายเป็นฝ่ายที่ถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว โดยไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลยแม้แต่น้อย และซึ่งถึงแม้ว่าลีโน่เขาจะสามารถปลดปล่อยปีศาจที่อยู่ในตัวให้ออกมาช่วยต่อสู้ได้ทุกเมื่อ แต่เขาก็เลือกที่จะผนึกมันเอาไว้ และต่อสู้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะกำหนดชีวิตตัวเองและเลือกในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็น ทว่าก็น่าเศร้าที่ในท้ายที่สุดแล้วลีโน่เขาก็ถูกอัดจนสลบคาที่ และต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป แต่ก่อนที่ไอ้เจ้าหัวหน้าของพวกชายชุดดำมันจะได้ลงมือฆ่าลีโน่ จู่ๆเหล่าแก๊งสเตอร์ที่เคยมีเรื่องกับพวกชายชุดดำมาก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ได้ยกพวกพากันมารุมยิงใส่ไอ้เจ้าหัวหน้าของพวกชายชุดดำจนตายคาที่ ทว่าในระหว่างที่ทุกคนไม่ทันได้สังเกตนั่นเอง ลูน่าเธอก็ได้อาศัยใช้จังหวะนั้นแอบหนีหายไป ซึ่งนั่นมันก็ได้ทำให้หัวใจที่เคยอบอุ่นของลีโน่กลับมาหนาวเหน็บอีกครั้ง หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลง เหล่านักมวยปล้ำที่ปกป้องโลกเอาไว้ได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้แยกทางกับพวกลีโน่และกลับสู่ชีวิตปกติดังเดิม ซึ่งพวกเขาเลือกที่จะปิดปากเงียบไม่บอกให้ใครรู้ ว่าพวกเขาได้ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้บ้าง แต่ทว่าถึงแม้เรื่องทั้งหมดจะจบลงได้ด้วยดี แต่เหล่านักมวยปล้ำพวกเขาก็ยังคงมีคำถามหนึ่งที่ค้างคาใจ ว่าพวกเขาสามารถกำจัดพวกมาโชได้สิ้นซากแล้วจริง ๆ หรือเปล่า ส่วนทางด้านของลีโน่เขาก็ได้กลับมาสู่ลูปเดิมของชีวิตอันน่าเบื่อพอถึงแม้เหล่ามาโชจะได้จากโลกนี้ไปแล้วแต่ไม่นานดาร์กมีนซิตี้ก็ค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยที่รัฐบาลก็ยังคงเลี้ยงดูเหล่าประชาชนด้วยคำโกหกอันสิ้นหวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงเมืองที่แสนห่วยแตกนี้ได้จริงซึ่งนับตั้งแต่ที่ลูน่าเธอได้หายตัวไปในทุกๆวันลีโน่เขาก็มักจะเขียนเล่าเรื่องราวของตัวเองลงไปในเครื่องบินกระดาษและได้แต่หวังว่าลมจะช่วยโอบอุ้มความคิดถึงของเขาไปบอกลูน่ารักแรกที่ได้หายไปของเขาทว่าในเวลาเดียวกันนั้นมิสเตอร์เคกับเหล่ามาโชที่หนีไปอยู่บนดวงจันทร์พวกมันก็ได้พากันยกทัพบุกมายังโลกเพื่อมาทวงแค้นที่ก่อนหน้านี้พวกมันได้แพ้ไปและหนังเรื่องมูตาฟูกัสก็จบลงแต่เพียงเท่านี้